ก็เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงาน King Power นะครับ แล้วก็เป็นงานที่รู้สึกว่าใหญ่มากๆ ก็ตื่นเต้นนิดนึงเหมือนกันตอนมาถึงงานนี้ก็รู้สึกว่าอลังการมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับผม
เอาเพลงมาโชว์สองสามเพลง
สองเพลงครับใช่
นะครับผมเตรียมมานานไหมครับเพลงนี้ฝึกซ้อม
ก็เพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ร้องอยู่อีเวนต์อยู่แล้ว แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่เพิ่งอัดไป
แฟนคลับก็สนุกสนานไปด้วยกัน
สนุกสนานก็เรา entertain ครับผม
จ้ะเอาไว้พอหน่อยละกันสามสิบสามปีสำหรับ King Power แล้วก็ชวนมาช็อปอะไรกันก็ได้
โอเคครับผมก็ปีนี้ครบรอบสามสิบสามปีแล้วก็ขอให้ King Power นะครับเป็นที่หนึ่งในใจคนไทยเป็นที่หนึ่งแบบ number one แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับในปี สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป พูดดังๆหน่อย
แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วคือ
ได้แล้วนะโอเคครับผม
เออ
ชวนมาซื้อหน่อยแล้วช้อปปิ้งหน่อย
ก็ก็ก็อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะครับ King Power ก็รวมของดีๆมากมายของที่ทุกคนก็ชอบอยู่แล้วยังไงของใน King Power ไงทุกคนต้องชอบอยู่แล้วแน่นอนซื้อไปให้ตัวเองก็ได้ซื้อไปฝากคนอื่นก็ได้ครับทุกคน happy แน่นอนครับผม
อ่าล่าสุดลูกกตัญญู
อ่าเรื่องแม่ยังไงคะ
number one อันดับหนึ่ง่
อา
ร้องเพลงให้ด้วยไหม
ใช่ใช่ก็
ความฝันให้แม่ว่ายังไงคะ
ตั้งใจยังไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คุณแม่
คิดยังไงทำไมถึงคิดคอนเซ็ปต์แบบนี้
คือคือ เล่าไปใน ไอ จี เบาๆแล้วประมาณว่าคุณแม่จะแบบขี้เสียดายเงินมากในคลิปจะเห็นว่าตอนซื้อรองเท้าไปเนี่ยยังบอกเลยอุ้ยเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอะไรเขาจะเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แอบหลอกถามเขามาประมาณสักสองเดือนแล้วแบบตื่นเช้าออกไปทำงานลงมาอยากได้อะไรเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ถามเงี้ย
คือถามทุกวัน
ถามทุกวัน
เออ
แล้วบอกไม่ไม่ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่บอกไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เขาก็ไม่อยากแบบ เออ
เราก็เลยถามเขาเล่นว่ามีอะไรที่อยากได้ไหมอยากได้จริงๆอ่ะโดยที่มันแบบไม่ต้องมีเหตุผลว่าเช่นเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้เถอะลูกเอ้ยซื้อทองรูปพรรณเอ้ยทองแท่งไหมมันจะได้แบบขายได้เก็บไว้อะไรเงี้ยมันบอกไม่เอาที่
เออ เก็บไว้เออ
อยากได้อ่ะแบบไม่ต้องมีเหตุผลได้ไหมเอามาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดออกมาวันหนึ่งว่าอยากได้กำไลข้อมือ
อ่า
ฟาโล
เออ
อะไรเงี้ยเราก็แบบอะไรคือฟาโลวะ
ฟาโลฟาโลคืออะไร
ไปไปไปหาไปหาใหญ่เลย
เออ ก็เขียนว่ากำไลฟาโลเราก็เลยอ๋อหน้าตาประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไปไล่ถามร้านทองทั่วทั้งห้างเลยแล้วก็หาเล็บที่เราแบบที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เออหาจนเจอแล้วก็เอาไปให้เขาเอาไปให้ปุ๊บเซอร์ไพรส์ happy size ใส่ไม่ได้อีก
อ้าว
เซอร์ไพรส์หนักกว่าแม่เซอร์ไพรส์กลับเหมือนกันผมก็เลยเออเอาไปถามร้านมาเผื่อแล้วแหละว่าถ้าไม่ได้ทำไงเลยเขาก็มีแบบเอาห่วงมาใส่เพิ่มให้มันยาวๆขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
เออ อ๋อ
อย่างอย่างที่ซ่อนไว้ในรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมีทำไมต้องเป็นแบบ feel นั้นลูก
ไม่คือประเด็นคืออยากเซอร์ไพรส์เฉยๆให้ผมซ่อนไว้ในเค้กเงี้ย
เออ
ก็คงไม่ได้เซอร์ไพรส์สักทีเพราะแม่ผมไม่กินอะไรเงี้ยไม่รู้จะซ่อนไว้ที่ไหนมัน
อ๋อ เออ
คิดอะไรไม่ออกตอนนั้นก็คือรีบมีงานต่อด้วยวันนั้นคือไปไปห้างตอนช่วงเช้ามีเวลาสองชั่วโมงสิบโมงถึงเที่ยงเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ รองเท้าเลยแล้วกัน
เอ้ยโอ้โหร้านนี้แล้วกันเว้ย
เออ
<laughs> แล้วก็เข้าไปจ้วงรองเท้าเข้ามาแล้วก็
อ๋อ
ยัดเข้าไปข้างในเลย
เออ
เออ feedback หลายคนก็จะบอกว่าเออไบร์ทน่ารักเราตอกย้ำ
แล้ว
อ่าใช่
ความรักลูกกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยจะบอก
ก็ก็ คือทั้งในมุมคุณแม่และมุมคุณลูกเราจะได้เห็นคอมเมนต์อะไรในมุมคุณลูกก็แบบเออรู้สึกว่าน่ารักรู้สึกดีใจแทนมุมคุณแม่ก็แบบอยากมีอยากให้ลูกทำอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าการกระทำนี้มันจะพอให้แบบคนที่ไม่ค่อยได้แสดงความรักได้ได้ลองกระทำเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแสดงความรักเหมือนกันก่อนหน้านี้จนหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบแม่เราแก่ลงเรื่อยๆแล้วสิ่งที่แม่ต้องการจากลูกมันไม่ใช่เงินทองอะไรหรอกมันก็คือความใส่ใจและเวลาเท่านั้นเองเราก็ให้อย่างเงี้ยผมก็หวังว่าการกระทำนี้มันจะช่วยแบบกระตุ้นให้คนที่แบบ อยากแสดงออกแหละแต่ว่าไม่กล้าเริ่มสักทีเขินเขินอายๆให้ได้เริ่มทำอะไรเงี้ยครับ
อย่างอย่างความรู้สึกไบร์ทเองมันแบบปลื้มใจหรือว่าภูมิใจในตัวเองไหมแบบว่าเราได้ทำแบบนี้อะไร
โอ้ภูมิใจภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆครับก็เราช็อตที่ดีใจที่สุดคือช็อตที่แม่เขาเปิดมาแล้วเขาก็ว้าดีใจแค่นั้นเองเสี้ยววิเองมั้งที่ผมรู้สึก
เออ มีมีมีน้ำตาคลออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาแข็งแกร่งแล้ว
คำพูดคำพูดที่แบบว่าเอ้ยพูดกับเราอะไรเงี้ย
เขาก็เขาก็ดีใจเขาบอกขอบคุณมากขอบคุณมากผมก็บอกว่าห้ามขายนะเคยซื้อให้ทีแล้วเคยซื้อให้ทีแล้วแม่โดนแชร์ไปเยอะโดนแชร์
ไม่ขาย
เขา
โกงไปเยอะ
ไม่แล้วเขาแล้วเขาอวยพรอะไรไหมอวยพรอะไร
ตอนตอนนี้ไม่โดนแล้ว
อวยพรแม่อวยพรกลับยังไงกับเราบ้าง
ให้เราไหมเอออวยพรให้เราแบบอวยพร
ก็ไม่ได้อวยพรอะไรมากก็แค่บอกบอกว่าปีหน้าเอายี่สิบบาท
โอ้แล้วปีนี้ให้ไปเท่าไหร่
ปีนี้ห้าบาทห้าบาทห้าบาท
อ่า
เบาๆอะไรหายากครับ
แต่หายากนะ อะไร กำไรข้อมือฟาโรห์
กำไรฟาโล
ทำอะไรพอเราหายากไหมหายาก
มัน ใช่ใช่มันแบบมันไม่ได้ค่อยมีครบทุกร้านบางร้านก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยผมก็เดินหมดน้องปู่นะวันนั้น
สองชั่วโมงเราหาได้ทันก็เก่งมากเลยนะ
ทันโหรวมรองเท้าด้วยนะสองชั่วโมงเนี้ยใช่
เออ
ก็เรียกว่าเป็นทุกๆปีอาจจะต้องมีแบบนี้ตลอดไป
ใช่ครับกลัวว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ
เออ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้แม่ไปแล้วเนาะพ่อต้องคาดหวังอย่างงี้วะ
ตามนั้น นี่แหละเรื่องใหญ่
เอ อ
แล้วพี่รู้ไหมบ้านผมอะเกิดเรียงกันเลยเดือนสิบสิบเอ็ดสิบสองแม่เกิดเดือนสิบ
ใช่ไหมเออ
ก็คือเดือนหน้าใช่ไหม
พ่อสิบเอ็ด
เออ
ใช่วันใกล้ๆกันด้วยแม่เกิดสิบแปดพ่อเกิดสิบเจ็ดเดือนหน้า
พอพอพ่อเห็นให้แม่แล้วพ่อไม่พูดอะไรบ้างคะ
ใช่
ชะเง้อคอใหญ่เลย
เออ
ไอตอนไอตอนยื่นให้ให้อยู่ตรงโซฟาใช่ไหมพ่อนั่งอยู่ตรงเก้าอี้กินข้าวตรงหลังบ้านแบบ ไม่พูดแล้วแต่แบบผมหันไปแบบ
พ่อคาดหวังแล้วล่ะ
อะไรอะ แล้วพอเราเดินออกไปเราได้ยินเสียงคนพูดกัน
ว่า
ไม่รู้พึมพำพึมพำไงมันเราเดินไปไกลแล้วเราว่าพ่อต้องแบบอะไรอะอะไรเงี้ยต้อง
เออ เออ เออ
วันเกิดกูจะได้เท่าไหร่อ๋ออย่างเงี้ย
แบบมีอย่างงี้แน่นอน เออ
เออ
เออของกูว่าไงวะเนี่ย
วางแล้วเริ่มวางแผนหรือยัง
ก็คิดแล้วแต่ว่าอันนี้ยากคนนี้ยากจริงเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าไปในรายการซื้อนาฬิกาให้พ่อโทรศัพท์ก็ดูได้
เพราะ
เออ
อ่า
เป๋าตังไว้พ่อจะได้แบบเก็บตังค์ไว้ระเบียบกระเป๋ากางเกงก็ใส่ได้
เออ
ซื้ออะไรอย่างทีเนี้ย
ไอ้นี่ไงกำไรกำไร
ไม่รู้
ให้เงินแทนเลย
สฟิงค์จะได้เข้ากับฟาโล
<laughs> เอาคู่กันกับ
อ่า
ใช
แม่
คู่กันกับแม่
่
น่ารักเลยเรียบร้อยขายทั้งคู่สิ่ง
สฟิงค์ไป
เดี๋ยวรอติดตามรอติดตาม
ได้ครับผมรอดูเดือนหน้าครับรอดูเดือนหน้าวันเกิดพ่อ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณพี่ๆนะ
ะ
เอ็นดู